Summerstuff.marine เป็นแบรนด์เครื่องหอมค่ะ ที่จะมีความโดดเด่นเรื่องของ packaging แล้วก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์จริงๆ คือเริ่มมาจากตอนที่เรียนปี สอง ค่ะ เหมือนอยากหาอะไรทำระหว่างเรียนก็เลยเริ่มจากการแบบวาดพวกสติกเกอร์ พวกเคสโปสเตอร์ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอแบบช่วงที่เรียนจบอะมันมีจังหวะที่แบบเออได้มาลองทำตัวเครื่องหอมดูค่ะ เป็นโปรเจกต์ collab ตอนนั้นอะมันได้รับผลตอบรับดี เราก็เลยแบบเปลี่ยนจากร้านที่เป็นแบบว่างาน illust อะเป็นเครื่องหอมไปเลย แล้วก็ค่อยๆ แตกลายมาเป็นแบบเทียนหอม มีสบู่ มี room spray มีหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่เป็นแบบเครื่องหอม แต่ว่าเราจะ relate กับตัว illust เป็นหลักประมาณนี้ค่ะ เอกลักษณ์ของ Summerstuff.marine จะอยู่ที่ packaging แล้วก็ตัวกลิ่นค่ะ เพราะว่าตัวกลิ่นกับ packaging อ่ะเราตั้งใจออกแบบให้มัน relate กันอย่างเช่นกลิ่น A Day at Home เราก็จะวาดเป็นเหมือนแบบคนอยู่บ้านด้วยแบบลายเส้นง่ายๆ สบายๆ ด้วยโทนสีอบอุ่นสไตล์ที่แบบเราชอบ แล้วก็คิดว่าลูกค้าหลายๆ คนจะชอบเหมือนกันกิมมิกหลักๆ จะเป็นตัว illustration จริงๆอ่ะถ้าบนตลับหรือว่าบนพวก packaging ของสินค้าอื่นอ่ะเราจะมีแฝง quote เล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ เหมือนเวลาคนใช้เวลาคนหยิบหรือเวลาคนได้รับอะจะรู้สึกแบบเออมันมีแบบอะไรที่มันเป็นแบบ nice motto สื่อถึงเขา อยากให้แบรนด์เราอะเป็นพลังบวกเล็กๆ หรือว่าแบบ energy บวกในการช่วยเขาฮิวในแต่ละวันอะไรอย่างงี้ด้วย ไอเดียของการออกแบบกลิ่นแต่ละกลิ่นมาจากชีวิตประจำวันเลยค่ะ เช่น การอยู่บ้าน อยากไปเที่ยวทะเล งานปาร์ตี้ การไปแบบ vintage nightclub หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพยายามเหมือนเอา inspire มาจากเรื่องรอบตัว แล้วก็คิดว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบเออเข้าถึงทุกคนได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราจะมีกลิ่น signature อยู่ ห้ากลิ่นค่ะ คือมี A Day at Home Sun Ray on Sunday Thank Gosh It's Party Time แล้ว Summer Reminder แล้วก็ Boogie Night ค่ะ ไอเดียในการออกแบบ packaging ก็คือเหมือนเราอ่ะจะคิดคอนเซปต์ของกลิ่นโดยรวมก่อนว่าตอนนี้เราอยากทำเป็นเรื่องอะไรแล้วเราก็จะเหมือนหากลิ่นที่มัน relate กันค่ะแบบให้ feeling นั้นๆ แล้วเราอ่ะก็จะมาค่อยๆวาดว่าตัดทอนให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราอะเออให้มันทำท่าทางแบบนี้ใช้สีแบบนี้ แต่ว่าโดยหลักก็คือ inspire มาจากการใช้ชีวิตประจำวันที่แบบอยากให้ทุกคนเหมือนเข้าถึงได้ง่าย การทำการตลาดคือแม้จะทำใน ไอ จี Twitter แล้วก็ TikTok ค่ะ ก็คือสมมติเวลามีการเปิดตัวสินค้าใหม่อะค่ะ คือตัว Summer Stuff เราจะพยายามทำเป็นแบบ Teaser เล็กๆ หรือว่า Art Direction ที่มันสื่อถึงตัวกลิ่นนั้นไปเลย คือเราจะมีการเขียน storyboard ก่อน แล้วก็ทำเป็น Reels ขึ้นมา เพื่อแบบให้ลูกค้า get ว่าเออกลิ่นเนี้ยได้เราได้รับ inspire จากอันนี้นะ แล้วก็นอกจากนั้นนะเราจะทำแบบ เหมือนเป็น introduce ละเอียดใน story อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอธิบายตั้งแต่ คอนเซปต์เลยไปจนถึงว่ารายละเอียดสินค้าไปจนถึงกลิ่นราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบเหมือนให้ลูกค้าเข้าใจถึงสินค้าที่เราทำออกมาจริงๆก่อน ตอนนี้แบรนด์ Summer Stuff ของเรานะคะ จะมีเป็นเทียนหอม room spray ถุงหอม น้ำหอมฉีดตัว สเปรย์ฉีดผ้าค่ะ แล้วก็ที่ได้รับความนิยมสุดก็จะเป็น Body Perfume กับตัวที่เป็นถุงหอมค่ะ ราคาตอนนี้นะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปจนถึง ห้าร้อย บาทค่ะ ตอนนี้ตลาดเทียนหอมได้รับความนิยมเป็นอย่างดี แล้วก็มีความคึกคักมากค่ะ จริงๆ คือเหมือนแต่ละแบรนด์ก็จะพยายามทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คือเราว่าเรื่องกลิ่นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เป็น personal เหมือนทุกๆคนสามารถ มันเป็นจินตนาการอะที่ทุกคนสามารถ create ออกมาได้ว่าเออเราได้กลิ่นแบบเนี้ยแล้วเราจะสื่อ story ของเราออกมาในแบบไหน ก็ในอนาคตนะคะก็มี plan ว่าแบบ อยากให้ Summer Stuff เหมือนมีเครื่องหอมหลายๆรูปแบบที่อย่างตอนนี้ก็เกือบครบแล้วแต่ว่าอยากจะลองมีแบบทางพวกแบบสปาดูบ้างพวกแบบใช้เกี่ยวกับผิว body scrub หรือว่า hair mist อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามอยากให้ตัวเครื่องหอมของเรามันไปอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนได้หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะแนะนำว่าแบบให้ลองทำเลยลองเริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อนก็ได้แล้วลองแบบโพสต์เพื่อดู feedback จริงๆแล้วบางไอเดียของเราที่เราคิดอะมันอาจจะมีคนชอบอยู่แล้วแต่ว่าแค่เรายังไม่มั่นใจทุกไอเดียทุกโปรเจกต์อะมันต้องมีกลุ่มลูกค้าที่เข้าใจแล้วก็เหมือนชอบในแบบที่เราเป็นแน่นอนค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แบบทำธุรกิจยังไงแบบสู้ไปด้วยกันค่ะ